สวัสดีครับบรรยากาศกิจกรรมใน
อ่าให้พี่ป้อมมอบให้ฟักข้าวค่ะเบอร์เก้า
สาวน้อยลำเพลินโชว์เรานะครับ จับฉลากนะครับ
อ่าพี่ป้อมจับค่ะพี่ป้อมจับค่ะ อ่าพี่ป้อมจับขึ้นมาแล้ว พี่ป้อมจับขึ้นมาได้เบอร์สี่สิบสี่ของเคที่ อ่าเคที่มารับมอบให้เคที่รับมอบค่ะ อ่าเคที่จับต่อ
อ่าสองสาวเรา
เคที่จับขึ้นมาแล้ว
รุ่นรุ่นนี่ล่ะรุ่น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 
ได้เบอร์ห้าสิบหกของเอก เอกเอก ห้าสิบหกของเอกค่ะเอกมอบให้เคที่ค่ะ อ่าเอกจับขึ้นมาค่ะ เอกจับขึ้นมาได้เบอร์สิบหกของปิกอัพค่ะ ปิกอัพอยู่ไหนปิกอัพอยู่ไหนอ่ะพี่อัพว่าไปพี่เอกเร็ว ต่อไปปิกอัพจับขึ้นมาจะได้ของใครนะ โอ้โห เบอร์นี้ไม่ธรรมดาเบอร์ห้าสิบแปดด้วยของพี่เกอร์ค่ะคุณนุกเกอร์
อ่าสามสาว
ต้นน้อยมอบให้ค่ะ อ่าให้คุณนุกเกอร์ อ่าต่อไปต้นน้อยจับขึ้นมาค่ะ ได้เบอร์ยี่สิบสามของใบตอง ใบตองหยิบของใบตองมาค่ะ เอ รางวัลใหญ่ยังเหลือนะคะ อ่าไม้นมมาจับลูก อ่าไม้นมจับขึ้นมาได้เบอร์ ต่อไปครูพึ่งจับขึ้นมาค่ะ ครูพึ่งได้ของพี่กรณ์คอนวอยค่ะ เบอร์สามสิบเก้า อ่า สามสิบเก้าพี่ป้อมส่งมอบแล้วก็พี่ป้อมเป็นตัวแทนของพี่ป้อมอ่าของพี่กรณ์จับต่อ จับขึ้นมาแล้ว ได้เบอร์ห้าสิบห้าของสกายสกายอยู่ไหนสกายสกาย อาสกายส่งมอบค่ะ ส่งมอบให้พี่ป้อมค่ะอาสกายจับขึ้นมา สกายได้เบอร์สิบห้าของแม่ลุงนภาค่ะ สมพักเกียรติผู้ใส เบอร์สิบห้าของแม่ลุงเบอร์สิบห้าค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับเวทีเราเรียบร้อยแล้ว
แม่ลุงส่งมอบให้สกาย
คนก็เริ่มมาแล้ว
แม่ลุงมาจับค่ะแม่ลุงมาจับ อ่าจับขึ้นมาได้เบอร์ นี่ แม่ลุงจับขึ้นมาได้เบอร์ยี่สิบเก้าของฟ้าใส อ่าฟ้าใสมาค่ะรับมอบเลย
ว่าสุดผู้ใดเนี่ยเป็นตาเนี่ย
ของฟ้าใสมอบให้แม่ลุงค่ะ ฟ้าใสจับต่อ ฟ้าใสจับขึ้นมาแล้ว ครับมา ฟ้าใสจับขึ้นมาได้เบอร์สี่ของน้องซีค่ะ อ่ารับมอบเรียบร้อยแล้วน้องจีจับต่อ น้องจีจับขึ้นมาแล้วได้เบอร์ หกสิบสี่ของ อ้ำ ของป้ามมาแล้วไว้มาจากได้ออกก่อนมูนอ มาเมื่อกี้ได้ออกเลย อ่า ป้ามจับมาค่ะ
โอ้ย
อ่าจับขึ้นมาแล้วได้ของใครนะ ได้เบอร์ยี่สิบห้าของนันค่ะ
โอ้ยอีหยังนั่น โอ้ลูกตาใหญ่
อ่าน้องนันจับต่อ น้องนันจับขึ้นมาแล้วได้เบอร์
โอ้
เบอร์ศูนย์สองของพี่แป๋วค่ะ ลูกที่จับได้ของกัน แม่กับลูกจับได้ของกัน ได้ผ้าห่มตกฉากกูหักอย่างเดียวแค่ที่นอนมาเตือน
<laughs> ได้มาโฮมแล้วนอนเห็นตื่น
อ่า พี่แป๋วจับขึ้นมาค่ะเปิดอ่านเลย ได้เบอร์ห้าสิบเก้าของ ใครเอ่ย อ่าห้าสี่เก้าออกไปเลยค่ะ ของเนเน่หรือเปล่า ของของรัชดาพร รัชดาพร เอ อ่าให้พี่หมิวจับต่อค่ะ จับแล้วเปิดเลยนะคะ อ่าพี่มิวจับขึ้นมาแล้วได้เบอร์ หกสิบของแม่จุ๊บแจงค่ะ ไปรับมอบค่ะ อ่าแม่จุ๊บแจงจับต่อ แม่จุ๊บแจงจับขึ้นมาแล้วได้เบอร์ ยี่สิบสี่ของอิมค่ะ
เราสวัสดีครับพี่น้องชาวหนองบัวลำพูเป็นที่รัก
วันใหม่วัน
ได้ได้เนี่ย
เป็นอย่างยิ่ง พี่น้องเดินทางมาถึงแล้วครับ รีบเร่งเร็วไวเลยซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในครับพี่น้องครับ
อ้าววันใหม่จับขึ้นมาค่ะลูก อ่าใส่ซองดีๆของหัวหน้าวัดหรือเปล่านะ เบอร์สามสิบสี่ของพี่ฮอตดี้ค่ะ ไม่ได้ อ่าพี่ฮอตดี้มาจับค่ะ สาธุสาธุมาเร็วเร็วมาเร็ว เหลือเยอะอยู่ค่ะเหลือเยอะอยู่ เดี๋ยวนี้จับขึ้นมาแล้ว ได้เบอร์สี่สิบเก้าของต่อค่ะ
โอ้คนหน่อยนะ
อ่าต่อจับขึ้นมาค่ะ
ไอ้น้อง มานะเนาะมานะนะเจ้าเจ้าตัวมานะนะครับ มาแล้วน้องมานะ
ของพี่นะสุรศักดิ์เบอร์ห้าสิบสาม ลายมือของบอสกบค่ะ
บรรยากาศนะครับ
ไปมาเดินไปจับต่อค่ะ เบอร์สิบแปดของไออุ่นค่ะ หาย
แล้วน้องแก้มน้องแก้มนะครับน้องแก้มมาแล้ว
มาน้องแก้มจับต่อค่ะ
อ่าเดี๋ยวเลยของพี่วัดก่อน
เดียวนะคะ ของพี่วัดไม่ได้มีแค่เส้นเดียวค่ะ
โอ้เดี๋ยวยังอีกมาอีกกูเหรอ
มีรางวัลพิเศษพ่วงท้ายด้วยค่ะอ่าต่อไปให้หัวหน้าวัดจับค่ะ อ้าวยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดอีก ยังในถุงดำโอ้ ตัวใหญ่มากโอ้ยบุรียังไม่เบิดอีกครับบุรี เสือไฟมากแก้มโชคดีมากนะครับแก้ม <laughs> ไปของผู้นำทีมงานนะครับไปของพี่วัดนะครับ
ของนางเอกน้องวันค่ะ ลูกสาวที่สอง ลูกสาวที่สองค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่า
โอ้หมานเด้อลูกหมานเด้อ พูดเลย อุ้มบ่ไหวเลยครับ อุ้มบ่ไหวเลยแก้ม
มีรางวัลพิเศษพ่วงท้ายด้วย
อ่าพระเอกกับนางเอกครับจับได้ของกัน
ค่ะต่อไปนางเอกน้ำหวานดวงค่ะ คนเออคนเออหัวหลายใจนะ
คิดพอเจอ คิดพอเจอ
ได้เบอร์สามสิบห้าของนางเอกปอมแปม
และพี่น้องครับผมทุกท่านเลยที่อยู่ภายรอบนอกครับบ่ต้องเอเล็กไม่ใจครับพี่ซื้อบัตรจองตั๋วมาเลยนะครับผม
รับเช็คค่ะรับเช็คค่ะ
สามทุ่มคืนนี้ของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเราพร้อมที่จะเปิดมั่นคงการแสดง
ปอมแปมล่ะ ปอมแปมอยู่ไหม
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเด
ค่ะโอ้เค
อพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงกินเขาแล้วแล้วนะครับกินเขาแล้วแล้วกับผมมานอนกันครับอย่าลืมเจอกันแน่นอนครับกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์กับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานครับพระเอกหนุ่มเสียงเจิดจรัสครับบุญบั้นสิบดลพร้อมด้วยกับน้องมานะชัยลำเพลินโชว์ครับ
อ่ามาลุ้นกันค่ะว่านางเอกปอมแปมจะได้ของพระเอกคนไหนเอ่ย ได้ของแม่
วันนี้ศิลปินหลากหลายครับพี่น้อง
แม่แป๋วคอสตูม
มื่อนี้ขนคาราวานความมหรสพของทีมงานสาวน้อยครับมากกว่า
เบอร์เก้า
สองร้อย
อ่า
ชีวิตวันนี้มามอบความประสุขกับพี่กับน้องชาวหนองบัวลำภู
ไปแม่แป๋วมอบเลยค่ะ เหลือกี่เบอร์นะ
เรียนเชิญครับผมพี่น้องขออนุญาตนะครับผมเช็คซาวไปเรื่อยๆนะครับ
ไปแล้วครับมานะมานะไปแล้วพูดเลย
อ่าแม่จับขึ้นมาค่ะ ได้เบอร์สี่สิบห้าของอาย อาย
มาแล้วคนน้อยมาแล้วครับ คนน้อยมาแล้ว โอ้ น้องวาลิตนะครับจับได้ของคนน้อยนะครับฮักแพงเพิ่งเพิ่งฮักแพงที่จับได้ของไผเนาะบาดนี้ อ่าได้ของใหญ่ได้ของใหญ่อ่า อ่าโชคดีลูก
อ่าวันนี้ของอาแพ
เกิดอะไรขึ้นเนาะ เดี๋ยวคิวคนหน่อยจับฉลาก <laughs> เป็นยังสี่เนาะนี่ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ทุกคนต่างงงกันเดี๋ยวนี้ ไปจับสองรอบเนาะ
ไม่ใช่ ตอนนั้นอ่ะไม่ได้เขียนนะเพราะว่าคุณไม่มาฉันเขียน ฉันไปแต่งงาน กับแม่อยู่เพราะว่าเขาไปแต่งงานก่อน ไปแล้ว
เอาเป็นข้อมาจอดถึงได้แล้วนะครับผมจับจองหาที่นั่งเลยเด้อครับพี่น้องส่วนท่านใดครับที่อยู่ภายรอบนอกครับกินข้าวแลงได้แล้วครับตอนนี้ทีมงานของเฮานะครับ
จับพร้อมกันสามคนเลยใช่ไหม ใช่ใช่
อ่าเช็คเศร้ากันแล้วเรียบร้อยนะครับผมที่อยู่ภายรอบนอกก็ต้องโลเอโลเใจครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วมาเลยครับวันนี้นะครับผมความสนุกสนานของพวกเราทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มร้อยแน่นอนครับวันนี้ทีมงานของเราสาวน้อยลำเพลินโชว์ขนกระบ้านมากกว่าสองร้อยชีวิตมาบอกความมวลสนุกครับพี่กับน้องเช่าหนองบัวลำพูนะครับผมกินขอแรงได้แล้วได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ผู้ขาได้แล้วนะครับผมออกมาเด้อพี่น้องออกมาฟังลำน้ำกันครับหลายผู้หลายคนสงสัยครับพี่น้องว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมก็ซื้อคือใครกันแท้มันพวกเดียวกันบอนะครับผมเดี๋ยวเสียที่ไปพี่น้องครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ ดี เอ็น เอ มาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ลุงโจยมนินทร์เป็นเจ้าของวงคนเดียวกันครับแต่ว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมมีสามผู้บริหารหนุ่มครับบนมาสิเป็นลุงโจยมนินทร์นะครับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลพร้อมด้วยกับซอนุชนะครับ
พ่อหน่อยจับฉลากได้ของไผครับ
วันนี้มาบอกความประเสริฐกับพี่กับน้องครับกินเขาเล่นแล้วแล้วออกมาฟังน้ำน้ำกันได้พี่น้องเด้อเอาในช่วงนี้ครับกับฟังเพลงกับทีมงานนะครับผมไปเรื่อยๆจนหมดเวลาเลย
อ่ะเอาใครจับขึ้นมาแล้วได้ของ ของพี่นิวตันค่ะ
นะครับเดี๋ยวประมาณนะครับผมสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับ
อ่ะพี่นิวตันจับ
วันนี้ก็ขอกราบเรียนนะครับผม
ปาตันจับ
ท่านคณะกรรมการนะครับผมผู้จัดงานครับคือว่าเปิดการเปิดงานก่อนจะเปิดรับทำการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพื่อนโจ้เด้อครับผมขอบพระคุณครับ
อันนี้เนี่ยจับ อ่าโอเค แสดงว่าชิ้นสุดท้ายของพี่กบค่ะ
อ่า มื้อเช้านะครับผมรางวัลพิเศษมื้อเช้านะครับ <laughs> รางวัลพิเศษส่วนมากจะเอาเป็นมื้อเช้านะครับตัวนี้ก็จะจากว่าท่านงาน จะทำการแสดงแล้วนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ